สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับ Rei REAL ครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับตัวละคร Persona ที่ถูกปล่อยออกมาแล้วนะครับ ก็คือ Anti-Mage ครับ Anti-Mage เขาจะทำมาเป็นเวอร์ชั่นผู้หญิงนะครับอ่าเรามาดูโมเดลของเขากันเลยดีกว่า นี่ครับจะเป็นโมเดลของ Anti-Mage Persona ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ชอบไหม ส่วนตัวผมผมมองว่าดีมากๆเลยนะครับ ค่อนข้างจะเท่เลยทีเดียวเชียว เข้ากับการเล่นแบบ playstyle Assassin ของเขานะครับ ซึ่งทำออกมาได้ดูดีมาก แล้วทีเนี้ยการโจมตีอะไรยังไงอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นให้ดูใน demo นะครับผม ไปกันเลยดีกว่า let's go นี่นะครับเราก็มาอยู่กันกับตัวละคร Anti-Mage นะครับ โอ้โห
Prepare for battle!
ในช่องไอคอนตัวละครดูเท่มากๆเลยครับ
Moving.
จริงๆ นี่คือท่าเดินเขาครับ
Show no mercy.
ถ้าโจมตีเขาจะเป็นแบบการฟันแล้วก็กึ่งๆหมุนตัวนะครับผม อ่า ท่าบิง
I'm ready.
ลองใช้ full spell ดูครับ โอ้ ทำค่อนข้างเท่มากเลยครับ
Mm-hmm.
อ่า
On it.
คือแตกต่างจากร่างปกติค่อนข้างเยอะมากๆเลยครับ นี่ถ้าไม่นับเรื่องเพศด้วยแล้วล่ะก็ คือการเคลื่อนไหวของเขาค่อนข้างเป็นเน้นไปทางแบบการกระโดดครับผม
Keep the money coming. Only one of us will survive. You will be destroyed by your own magic.
แล้วถ้าเกิดเราออกของ
I wanted one of these for a long time. Butterfly.
อ่า เขาพากย์เสียงแน่นอนอยู่แล้วครับ ถ้าไม่พากย์เสียงนี่ดูแปลกมาก เลย
Fun while it lasted. Let's keep moving. Lincoln Sphere. Monkey King Bar. Face me! Ready to
ค่อนข้างเท่มากๆเลยนะครับ ไหนเรามาดูดีกว่าว่าเวลาเขาจัดการศัตรูได้จะเป็นยังไงนะครับ
Let's move.
อ่า ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรพิเศษนะครับผม
First blood. Always did catch on quick. Didn't they tell you I was here? This shouldn't take long.
ต่อไปเรามาดูท่าตายเขาดีกว่าครับผม
We don't have time to waste. How'd you even get in this fight?
Looks like this won't be so easy after all.
โอ้ โอเคครับ
I need to be better equipped so that doesn't happen again.
เป็นยังไง กันบ้างครับกับ โมเดล Anti-Mage Persona ครับ ผม
I don't fear death.
เพื่อนๆชอบกันไหมเอ่ย ส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างชอบมากครับ เขาดูแบบพลิ้วไหวสมกับ skill ของเขามากเลยครับผม แต่ว่าข้อเสียของการใช้ skin นี้นะครับ การใช้ Persona Anti-Mage เนี่ย ก็คือเราไม่สามารถใส่ชิ้นส่วนปกติที่เรามีได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นไอตัวของอาวุธเขาผ้าคลุมเขาที่เปลี่ยนเอฟฟงเอฟเฟกอะไรพวกนี้ก็จะใส่ไม่ได้นะครับ ก็
Let's get to work.
ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะทำ gameplay ออกมาเพิ่มเติมครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ช่วยๆกันแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปถัดๆไป เดี๋ยวผมจะเอา Anti-Mage Persona มาเล่นให้ดูแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ